สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่น้องข้าวเจอเห็ดมันปูดำ นี่จ้ะเห็ดมันปูดำกำลังขึ้น สวยมากๆเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยตะมุตะมิ นี่ เราเก็บไปใส่ไข่เจียวหน่อยไหม คือแบบ ขาสวยมาก ว้าว นี่ค่ะ ใช่เลยมันปูดำ โอ้ยเห็ดใต้มอสค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ นี่นี่นี่ กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดมันปู อีก อีกไม่นานค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ ฝากกดติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ